เจนนี่และผองเพื่อนเก็บอาการไม่อยู่ เมื่อพี่โดมขวัญใจสาวๆเข้าร่วมเฟรมไลฟ์
แล้วเราก็ไม่ได้จับเลย
เทศกาลเจนนี่นะครับ
มึงเราต้อง feel ก้มหน้า
เออ
หนึ่งสอง นี่แหละ
เดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วย น้องบูมขึ้นแล้วน้องบูมขึ้น ช่วยด้วย ขอบคุณคนดูในไลฟ์ทุกคนด้วยนะครับ
โอเค โอเค
รอบสอง
หล่อ
หนู
แล้ว
มาก
ปิดประมงพรุ่งนี้เที่ยงเนาะ
ขอบคุณมากค่ะเจนนี่
โอเคค่ะวันนี้พี่โดมขายได้ไปทั้งหมดน่าจะประมาณ600,000 บาท
เจอกันนะจ๊ะเจนนี่
ขอบคุณค่ะ
ครับเจอกันนะครับ
แม่
มาก่อนทีนึง
อุ้ย
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่
มาใหม่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะหนูสู้ๆนะจ๊ะ
ยินดีเลย
คร
ตา
ค่
ั
สตอ
บ
ะ
รี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์